ต่อมาครับผมข้อหนึ่งเดี๋ยวแอดป๊อกจะมาบอกแนวทางนะผมก่อนที่เราจะอัปเกรดการ์ดจอเนี่ยเราควรจะรู้อะไรบ้างนะผมหนึ่งเลยเราต้องรู้ก่อนนะผมว่า ซี พี ยู เนี่ยมันเพียงพอต่อเกมที่เราจะเล่นไหมเพราะว่าถ้า ซี พี ยู มันประมวลผลเกมที่เราจะเล่นไม่ไหวถึงแม้ว่าคุณจะอัปเกรดการ์ดจอแรงๆเลยนะครับแล้วเอามาใส่ถึงแม้ว่าเราจะปรับ very low ปรับ ultra frame rate มันก็ไม่พุ่งนะครับเพราะว่า ซี พี ยู ไม่ไหวอันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยต่อมาครับแรมคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับเกมทุกวันเนี่ยกินแรมเยอะมากเลยถ้าแรมเราไม่พอแรมเราแค่แปดกิกถึงแม้ว่าการ์ดจอเราจะเร็วแรงแค่ไหนเวลาเราเปิดเกมเข้าเกมต่างๆบางทีมันจะช้ามันจะหน่วงมันจะกระตุกเฟรมมันก็จะไม่พุ่งนะครับก็ต้องดูในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์ด้วยต่อมาในส่วนของ power supply นะครับ power supply ทุกวันนี้นะครับผมก็แนะนำเป็นตัวหกร้อยวัตต์แบบแปดสิบพัทไปเลยนะครับดูง่ายๆนะครับผมหกร้อยวัตต์ธรรมดาถ้าเป็นหกร้อยวัตต์ในราคาหลักร้อยเนี่ยถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ครับผมใช้ได้กับพวกตระกูล จี ที ตระกูล จี ที เอ็กซ์ อะไรพวกเนี้ยนะผมที่มันไม่ได้แบบกินไฟหนักมากแต่ถ้าข้ามไปพวก อาร์ ที เอ็กซ์ ไปแล้วเนี่ยก็แนะนำเป็นตัวหกร้อยวัตต์แปดสิบพัทขึ้นไปหรือว่าถ้าใครจะประกอบคอมใหม่ก็เลือกเป็นตัวหกร้อยวัตต์แปดสิบพัทขึ้นไปเลยก็ได้เพราะว่ามันแทบจะใส่การ์ดจอค่ายเขียวได้หลากหลายรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ สามศูนย์หกศูนย์นะครับตัวหกร้อยวัตต์ก็ยังเอาอยู่แต่ถ้าเป็นพวกสามศูนย์เจ็ดศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์ขึ้นไปก็ดูเป็นตัวเจ็ดร้อยวัตต์แปดสิบพัทขึ้นไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาในส่วนของเคสคอมพิวเตอร์อันนี้ก็เกี่ยวเหมือนกันเพราะว่าบางทีการ์ดจอเราใหญ่สามพัดลมอย่างเงี้ยบางทีเคสเล็กใส่เข้าไปไม่ได้ก็มีนะครับก็ต้องดูดีๆด้วยประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าแอดป๊อกจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับการ์ดจอค่ายเขียวดูก่อนจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะมากเลยจริงๆแอดป๊อกเคยทำคลิปเรื่องของการใช้งานโปรแกรม GeForce Experience นะครับก็ผลตอบรับดีมากๆเลยผมยอดวิวเป็นเป็นหมื่นนะครับจนแอดป๊อกทำดีจนแบบ NVIDIA GeForce Thailand เนี่ยนะครับเขาส่งการ์ดจอเอ้ย <laughs> ไม่ใช่เขาส่งแฟลชไดรฟ์สีเงินเป็นรูปการ์ดจอมาให้แอดป๊อกด้วยนะครับเดี๋ยวแอดป๊อกจะมาเล่าแล้วกันจริงๆ fanboy ค่ายแดงไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ผมเดี๋ยวจะทยอยทำมาให้เรื่อยๆแล้วกันโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าใครชื่นชอบเนื้อหาสาระแบบนี้นะครับก็ย้ำอีกครั้งแล้วกันฝากกดไลค์คอมเมนต์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป๊อกด้วยแล้วกันส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมใช้การ์ดจอค่ายไหนรุ่นไหนอยู่ก็คอมเมนต์บอกแอดป๊อกด้วยแล้วกันนะครับแอดป๊อกก็อยากรู้ว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยใช้การ์ดจอรุ่นไหนครับผมสำหรับวันนี้แอดป๊อกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ